ขอบคุณที่ให้ผมเกิดมา มีน้ำกิน มีน้ำอาบ ถึงผมจะไม่ค่อยอาบน้ำ
นานาแชร์ริ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาลอยกระทงกันนะคะ
และวันนี้เราก็จะมาลอยกระทงหลังบ้านกันนะครับ
หลังบ้านของหนูสวยไหมคะ มีไฟด้วย มีแม่น้ำสวยด้วย
สระน้
สระน้ำ
ทำขายไหมเนี่ย
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ
ทำให้ทุกปี กายนี่ก็
วันนี้ผมกับญาติๆแล้วก็ครอบครัวมาลอยกระทงกัน
มีกำลังจุดอยู่
เทียนนะ
เออ เทียนว่าใส่มาเนาะ
มีบ่นะ
บ่มี
นู่นนะข้างล่างนู่นน่ะ
ประกวดกระทงสวยงาม <laughs> นี่อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยเนี่ย คนน่ะสวย <laughs> ลอยลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
เอ้ย
โอ้ยใหม่แล้วว่าเป็นยัง นางงาม
นางงามใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
เออ
กว่าจะเดินไปถึงเป็นมะเร็งพอดี
เป็นหน่อยเถอะ
ไปทำไรไปย่ามันเนี่ย
เอาไปแช็คด้วยเจน บ๊ายบาย สวยมาก
เทียนหนูดับแล้ว
เดี๋ยวค่อยจุดใหม่
นี่มี
เดี๋ยวค่อยจุดใหม่ ไปปะไปเร็ว
ไปลอยไหน
ไปลอยไหนล่ะ ไปลอยเหนือลม
พี่ดา เราไปลอยพรุ่งนี้อีกวันนึงใช่ไหม
ใช่
ไปด้วย แต่หนูต้องทำกระทง
เออ ต้องทำกระทงลง เอ้า เอ้า
เป็นกระดิ่งแล้วนะ
เขาไปถึงนู่นแล้ว ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
เดี๋ยวพี่นาจะถามน้องๆก่อนว่าน้องๆรู้สึกยังไงที่ได้กันลอยกระทงในวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
รู้สึกมีความสุขมากเลย
ทำไมถึงมีความสุขครับ
ได้ลอยกระทง
หนูอยากให้ลอยกระทงแบบนี้ทุกปีไหม
อยากครับ
ทำไมถึงอยาก
ยังไม่ได้เหรอ
มันสนุกมาก
มันสนุกมากเหรอครับ
หนูก็กิ้งลงไปเลย
เดี๋ยวมานี่ มานี่ มานั่งนี่ กูจะจุด
เดี๋ยวรอพี่ด้วย อยู่รอพี่ด้วย
เดี๋ยว
ลอยลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันผีออก
วันนี้เหรอ
ผีออกมารับกระทง ใส่เงินหรือยังเนี่ย
มันใส่แล้วแต่มันหล่นไปคน
ไอ้ขอก็แข็งเขา
โอ้ยหมดกัดค่อย อธิษฐานด้วยนะ ขอขมาพระแม่คงคานะ
ติด
ได้ปะ
ไหน
ขอขมาพระแม่คงคา พระแม่คงคาคืออะไรใครรู้
พระแม่คงคาคือผู้พิทักษ์สายน้ำ
เออ เราต้องขอขมา เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ ถ้าเราไม่มีน้ำกินน้ำใช้เราก็จะอยู่ กระทงไหม้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวจุดเทียนข้างหลัง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง อธิษฐานสินะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหังโต
ตัสสะ ขอผมภูตาพินาผมขอโทษขอขมาลาโทษพระแม่คงคา
ผมขอโทษ
ขมาลาโทษพระแม่คงคา
โทษพ่อแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
แป๊บนึง
แม่คงคา
จง ให้ผมมีน้ำกินน้ำใช้
ให้ผมมีน้ำกินน้ำใช้
ขอบคุณที่ให้ผมเกิดมา
ขอบคุณที่ให้ผมเกิดมา
มีน้ำกิน
มีน้ำกิน
มีน้ำอาบ
มีน้ำอาบ
ถึงผมจะไม่ค่อยอาบน้ำแต่ผมก็สำนึกในบุญคุณพระแม่คงคา
แต่ผมก็สำนึกในบุญพ่อแม่คงคา
ผมขอขมา
ผมขอเข้ามา
แล้วขอ
ชิบหาย
พรสิ่งนี้
พรสิ่งนี้
ให้กับผมและครอบครัวมีความสุข
ให้กับผมและครอบครัวมีความสุข
ให้พี่นาสวยขึ้นเยอะๆ
ให้พี่นาสวยขึ้นเยอะ
ให้พี่นามีตังค์หลาย
เพียงเพียง
ๆให้พี่นาเดี๋ยว ไปเลยไปเลยบ๊ายบายมันดิบุยบุย
ไปแล้ว
กระทงซิ่ง
อ้าวต่อไปขิงเอาจุดให้น้องหน่อย
ในเทียนหายไปไหน
เฮ้ยพี่นากระทงกันลอยสวยมากเลย
เออ สวยเหมือนคนเลย
คนยังไม่อาบน้ำเลย เดี๋ยวหาเทียนก่อน
ไม่น่าจุดธูปเอ้ยไม่น่าจุดเทียน
นี่คือเด็กของ
เฮ้ยเสียงแมว
ใช่เหรอ
เสียงเด็กนะ บรรยากาศโคตรดีเนาะบ้านเราเนาะ
เดี๋ยว
ปีหน้านะใครอยากจัด สงกรานต์ festival นิชานันแสนทวีสุขนักร้องดังแห่ง ยุคนี้
ร้องไห้
นะคะปีหน้าขอเชิญเรียนเชิญนะคะมาร่วมกิจกรรมสงกรานต์ festival 2027 ใช่ไหม26หรือ27
อย่าไปแม่เอามาห้าม
ขอเข้ามาในใจ
อ้าวขิง นะโมสามจบ นะโมนะโมนะโม <laughs> อธิษฐานสิ
โอ้
หนูขอ
ไม่นะกระทงหนู
ขมาลาโทษพระแม่คงคาอ้าวโอเควะสั้น
อยากแพ้เสียงในหัวกระโดดลงไปเก็บกระทงอ่ะ
ขิงใส่เงินหรือยัง
ก็ใส่แค่เส้นผมแค่นั้น
มัน เริ่มจะดับแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยของกันมันติดอ่ะ
ของพี่กัส
ติดกระเทยที่อะไรวะ
ของพี่กัสสวยมาก เออ
โอ้โอ้ตกน้ำ
เราต้องทำมอเตอร์ให้มันไป
เฮ้ยขิงอ่ะ เฮ้ยขิง กระทงขิงจม
หันหน้ามานี่สิ
เฮ้ยอ่ะเจ็บปะ
เจนไปนั่งข้างๆกับพี่กัสดิ
นี่
ไปนั่งข้างๆพี่กัส
หนู
หันหน้ามา
หันหน้าไปหำ
ไม่ต้องเปิดแฟลชสวยอยู่แล้ว ไม่เปิดแฟลชก็สวยกล้องนี้มันแบบสุดยอด หันมาไหมอีหล่า อีหล่าคำแพงดักแดงจึงคึง
เฮ้ยมันจะโดนของพี่
จริง หนึ่งสอง มองกล้องนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โมถ่ายเปล่าสวยมากเลยนะ อ่ะถ่ายข้างหลังนะ คือแบบสวยมากอะขนาดแบบไม่ได้อันเนี้ย ขนาดแบบ
เป็นไรอ่ะ
ขนาดตอนคืนยังสวยขนาดเนี้ย
แล้วตอนกลางวันจะเหี้ยไม่ใช่กลางวันจะสวยขนาดไหน
อ่ะหันหน้ามาหน่อย อย่าเขินอย่าเขินอ่ะทุกคนต้องโชว์กลยุทธ์เม็ดเด็ดหมดดดโอมาอะไรวะ กลยุทธ์เม็ดเด็ดเด็ดอ่ะคนละหนึ่งที เอา เอา เขินอยู่นี่แหละกูเอา เอา เอาเอา แต่ละคนกู เอา กลยุทธ์ไอเจคือ
จุดไฟ
จุดไฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันนะคะ <laughs> เอาบรรยายหน่อยวันนี้เราจะมาที่ไหน
วัด
วัดอะไรก็ไม่รู้ ขับรถมาเรื่อยๆก็เจอเนาะ
ใช่
โอเคไป
หนูก็ไม่รู้จักชื่อวัดเนาะ
เราไปลอยกระทงกันเถอะครับ
คนถ่ายจะตกบันไดแล้ว นี่ดูกระทงกับหน้าคนลอย ลอยแค่กระทงพอนะไม่ต้องลอย แบตกูเหลือ7โอ้ใจเย็นๆคนถ่ายจะตกบันได อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเจนจับปลาดิเจนจับปลาโอ้โห พี่นาปลาดุก
อยากกินอะไร อยากกินอะไรคะ
โรตี
กินอะไร
กินโรตีอาบัง
กินอะไร กินนี่ยัง เอาไปสั่งแล้ว สั่งหรือยัง สั่งหรือยัง
อร่อย